คือวันนี้นะทุกคนต้องมาบอกว่าเราจะมาชี้แจงนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับเจ้า อาร์ วัน ของพี่ยักษ์นะครับผมที่แบบว่าออกข่าวใหญ่โตนะครับผมออกข่าวใหญ่โตว่าโดนจับนะครับผมแล้วจริงๆแล้วก็คือโดนจับมาเลยทุกคนแต่ด้วยความที่วันนั้นรถไม่สามารถออกได้ก็คือว่าเขาจะรอตรวจสอบรถนะครับตรวจสอบทะเบียนตรวจสอบทุกอย่างนะครับบางคนบอกว่าพี่ยักษ์เอารถไปสร้างภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ครับผมโดนจับจริงๆและเสียค่าปรับจริงๆนะครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วสันขวานยักษ์ครับทุกคนคือวันนี้นะทุกคนต้องมาบอกว่าเราจะมาชี้แจงนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับเจ้า อาร์ วัน ของพี่ยักษ์นะครับผมที่แบบว่าออกข่าวใหญ่โตนะครับผมออกข่าวใหญ่โตว่าโดนจับนะครับผมแล้วจริงๆแล้วก็คือโดนจับมาเลยทุกคนวันนี้นะครับพี่ยักษ์จะมาบอกว่าโดนยึดหรือไม่โดนยึดนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าที่เขาจับนะครับคือวันนั้นนะครับโดนจับจริงคือพี่ยักษ์กลับมาจากบ้านสจนะทุกคนแล้วทีเนี้ยจอดรถติดไฟแดงอยู่แล้วทีนี้มันก็เป็นเวลาช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วเราไม่คิดว่าจะมีตำรวจนะครับผมวันนั้นเราก็เอารถออกมาอุ่นเครื่องนะครับผมแล้วก็จอดไว้ไฟแดงแล้วเสร็จปุ๊บก็มีสายตรวจสองคนนะครับผมเดินมาข้างหลังนะครับแล้วก็มาปิดแจครับผมมาปิดกุญแจรถพี่ยักษ์นะครับผมแล้วก็คืนนั้นมันเป็นคืนวันวันพุธนะฮะทุกคนวันพุธนะครับผมแล้วก็เราพยายามที่จะขอนะครับขอเสียค่าปรับนะครับขอขอเสียค่าปรับตรงนั้นนะทุกคนณตรงนั้นเราจะพยายามขอเสียค่าปรับก็คือเราจะขอรถเรากลับคืนแต่ด้วยความที่วันนั้นรถไม่สามารถออกได้ก็คือว่าเขาจะรอตรวจสอบรถนะครับตรวจสอบทะเบียนตรวจสอบทุกอย่างนะครับเพราะว่ารถไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนไปวันนั้นนะทุกคนแล้วทีนี้พี่ยักษ์ก็เซ็นเอกสารยินยอมนะครับผมพี่ตำรวจนะครับผมเขานัดให้พี่ยักษ์ไปเอารถคืนนะครับเป็นวันศุกร์นะทุกคนก็คือรถนะจอดอยู่ในคอกโรงพักอ่ะอยู่ประมาณสองวันนะทุกคนจอดอยู่สองวันคือวันศุกร์หลังเที่ยงนะครับจากที่เขาทำการแถลงข่าวนะครับผมแถลงข่าวตรวจยึดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจับท่อดังเด็กแว้นนะครับผมแล้วก็รถแปลงสภาพนะทุกคนคือเขาจับหมดเลยขอนแก่นต้องบอกว่าเขาจับหมดเลยทุกอย่างแล้วพี่ยักษ์ก็โดนจับจริงนะทุกคนนะพี่ยักษ์ไม่ได้สร้างภาพบางคนบอกว่าพี่ยักษ์เอารถไปสร้างภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ครับผมโดนจับจริงๆและเสียค่าปรับจริงๆนะครับผมแต่ด้วยความที่เราขอร้องคุณพี่ตำรวจนะครับเพราะว่าเราก็บอกว่ารถเราเนี่ยปกติเราไม่ได้ใช้งานเราไม่ได้ขี่เพราะว่าจริงๆแล้วก็เอาไปขี่เล่นแต่เพราะในสนามหรืออะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นอ่ะเอาออกมาเป่าฝุ่นพอดีหรือว่าเอามาอุ่นเครื่องนั่นเองนะครับผมก็เลยโดนไปสักหนึ่งดอกนะทุกคนคือวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่านี่ครับรถของเรา ก็ยังอยู่ดีสภาพครบไหนๆน้องๆจะนั่นแล้วก็คือพี่ยักษ์บอกเลยว่าวันนี้พี่ยักษ์ได้เอารถคืนมาแล้วนะครับผมได้คืนมาแล้วเสียค่าปรับทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วนะครับผมก็มาทำความรู้จักกับเจ้า อาร์ วัน คันนี้เลยดีกว่านะครับทุกคนทุกคนอาจจะอยากรู้ว่า อาร์ วัน ของพี่ยักษ์เนี่ยทำไมเป็นตัวที่แปลกกว่าเพื่อนทำไมเครื่องคนอื่นเป็นสีดำทำไมของพี่ยักษ์เป็นสีเทาวันนี้มามาดูเลย จะมาบอกเลยว่าคือ อาร์ วัน คันนี้นะครับน้องๆก็ต้องบอกก่อนอื่นก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปต่อพี่ยักษ์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงนี้นะครับพี่ยักษ์ก็ต้องอยู่บ้านนะครับเพราะว่าสจเข้าโรงพยาบาลครับแล้วทีนี้โรงพยาบาลเขาไม่ให้ตรวจเยี่ยมนะครับผมการที่จะเยี่ยมหนึ่งครั้งเนี่ยเราต้องไปล้วงจมูกอะ swab จมูกอะเออพันสองร้อยบาทนะครับเพื่อจะไปเยี่ยมเพื่อนนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ไหนๆเดี๋ยวเราก็กลับบ้านมาเห็นกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ไปนะครับน้องๆอาจจะขอขอกันเข้ามาเยอะว่าพี่ยักษ์ครับทำคลิปเยี่ยมสจหน่อยคือโรงพยาบาลเขาไม่ให้เยี่ยมนะทุกคนมาทำความรู้จักกันเลยนะครับผมจับสำหรับเจ้า อาร์ วัน คันนี้นะครับผมเจ้า อาร์ วัน คันนี้นะครับไม่ใช่ อาร์ วัน เอ็ม นะทุกคนแต่มันเป็นสเปคแคนาดานะทุกคนนะก็คือต้องบอกก่อนว่า อาร์ วัน ตัวนี้เป็น อาร์ วัน ปี สองพันสิบหก นะทุกคนแต่รถพี่ยักษ์นะครับได้มาตอนปี สองพันสิบแปด นะครับเพราะว่ารถมันค้างสต็อกคือรถผลิตออกมา สองพันสิบหก แต่ว่าจดทะเบียน สองพันสิบแปด เพราะรถมันค้างสต็อกนะทุกคนนะคันนี้นะครับผมทำไมเป็นเครื่องสีเทาน้องๆอาจจะถามว่าพี่ยักษ์ครับ อาร์ วัน คันนี้ทำไมเป็นเครื่องสีเทาคือมันเป็นสเปคแคนาดานะครับผมสเปคแคนาดาก็คือเป็นรถที่ประกอบนอกนะครับทุกคนประกอบอ่าโซนอเมริกาทางยุโรปทางนู้นนะครับผมเพราะว่าจะเป็นเครื่องสีเทานะครับผมแล้วก็ อาร์ วัน ตัวใหม่น้องๆจะเห็นว่ามันทำไมเป็นเครื่องสีดำประกอบญี่ปุ่นครับทุกคนจะเป็น อาร์ วัน ญี่ปุ่นนะทุกคน Made in Japan นะครับผมจะเป็นเครื่องสีดำแล้วนะครับผมส่วนเจ้า อาร์ วัน คันสีเทานี้นะครับเครื่องสีเทานี้มันดีตรงไหนก็คือหนึ่งสเปคเครื่องนะครับผมสเปคเครื่องสูสีกับ อาร์ วัน เอ็ม นะทุกคนนะเพราะว่าเป็นเครื่องตัวที่ประกอบแคนาดานะครับผมแล้วก็สเปคทุกอย่างเหมือนกันแต่ข้อเสียนะครับผมข้อเสียของ อาร์ วัน ตัวนี้เลยนะครับก็คือเรื่องความร้อนนะครับเรื่องความร้อนเพราะว่าเป็นรถประกอบยุโรปนะครับผมประประกอบในยุโรปแล้วก็บ้านเขาหนาวไงเออบ้านเขาเย็นนะครับผมจะมีปัญหาเรื่องความร้อนก็คือรถคันนี้เวลาเราขี่ไปเนี่ยร้อนๆเนี่ยสมมุติว่าเราจอดไฟแดงนะครับผมขี่ไปแล้วร้อนแล้วจอดไฟแดงถ้าเราหลงไปดับเครื่องนะครับผมมันจะติดยากมากนะครับมันจะติดยากมากมันจะติดอยู่ประมาณไฟแดงหนึ่งผ่านไปไฟแดงหนึ่งมาถึงจะติดนะทุกคนในอันนี้คือข้อเสียของมันก็คือมีปัญหาเรื่องความร้อนแต่ตัวที่ประกอบญี่ปุ่นนะครับผมเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับเพราะว่าเขาทำมารองรับในประเทศที่มีอากาศร้อนนะทุกคนนะ อาร์ วัน คันนี้นะครับพี่ยักษ์มีอะไรบ้างนะครับผมของแต่งนะครับก็จะเป็นท่อนะครับผมท่อเจ้าปัญหาเลยตัวนี้นะครับผม เอ อาร์ นะครับผมหรือ Austin Racing นะครับผมนี่คือท่อเจ้าปัญหาเลยนะครับผมท่อที่แบบว่าสตาร์ททีฟ้าลั่นนะครับผมส่วนสายเบรกนะครับผมก็จะเป็นสายเบรกธรรมดานะครับผมอ่าแล้วก็จะมีหัวปลดนะครับผมหัวปลดเอิญนะครับผมเนี่ยหัวปลดเอิญปั๊มล่างนะครับผมปั๊มล่างเป็นด้วงนะทุกคนนะอ่าปั๊มล่างเป็นด้วงมือคลัตช์ผมเนี่ย ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมอ่ากันคลัตช์นะครับเอ้ยกันเบรกนะครับ ที ดับเบิลยู เอ็ม ปั๊มบนนะครับผมเป็นปั๊ม Brembo นะครับหมุดทองนะครับผมเบอร์สิบเก้านะครับแล้วก็ส่วนมือคลัตช์นะครับผมก็เป็น Brembo ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผม ที ดับเบิลยู เอ็ม นะทุกคนแล้วก็ฝาครอบคาร์บอนนะครับทุกคนแล้วก็มีเขียนตัวเลขด้วยอะไรไม่รู้เนี่ยตำรวจเขาเขียนมาเพิ่งไปเอารถมานะทุกคนเนี่ยสามห้าอะไรไม่รู้อันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับผมคาร์บอน pure ทั้งหมดเลยนะครับ pure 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 นะครับผมส่วนเกียร์โยงนะครับผมนี่เกียร์โยงนะครับผมไม่ต้องบอกหรอกเคย present ไปแล้วเกียร์โยงเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่น กว่านะทุกคนแล้วทำไมนะครับผม ตำรวจถึงชอบใจคันนี้ทุกคนดู มาฟังทางนี้เลยใครเห็นเขาก็ต้องชอบใจเป็นธรรมดาเพราะเสียงมันแบบว่าโหดเอาซะเหลือเกิน คือแบบจอดไฟแดงสภาพเนี้ยตำรวจเห็นเขาก็ต้องเอาใช่ไหมล่ะ เหมือนรถใน MotoGP อะครับทุกคนก็ไม่ค่อยจะแอคหรอกคือวันนี้นะครับพี่ยักษ์ก็มาเคลียร์ประเด็นดราม่านะครับผมที่แบบว่าออกข่าวใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นช่องไทย ที บี เอส นะครับผมช่องวันช่องเจ็ดไทยลงไทยรัฐออกทุกช่องรถกูเด่นก็เพื่อนนะครับผมวันนี้ก็ต้องมาบอกน้องๆก่อนว่าคือวันนี้พี่ยักษ์ได้รถคืนมาแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังสภ.เมืองขอนแก่นนะครับผมที่แบบว่าขอให้ผมได้เสียค่าปรับแล้วก็ไม่ได้โดนยึดรถนะครับไม่ได้โดนยึดท่อเพราะว่าผมก็ทำงานช่วยสังคมอยู่นะครับผมก็ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสภ.เมืองขอนแก่นแล้วฝากเตือนน้องๆที่ขับรถดัดแปลงสภาพท่อดังนะครับผมแว้นบนถนนนะครับผมพี่ยักษ์ก็ต้องบอกก่อนว่าต้องระวังกันด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าเขากวาดล้างแบบจริงๆนะครับทุกคนบางคันแบบว่าแปลงสภาพเยอะเยอะมากมายแล้วไม่มีทะบงทะเบียนนี้เขายึดรถเลยนะเออต้องบอกก่อนอันนี้คือจากสภ.เมืองขอนแก่นฝากมานะครับทุกคนนะก็วันนี้พี่ยักษ์ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สำหรับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็มาชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเจ้า อาร์ วัน คันนี้นะครับทำไมถึงโดนจับแล้วก็ทำไมถึงโดนยึดยึดรถทำไมถึงได้ออกข่าวนะครับวันนี้ก็มาบอกแล้วน้องๆเออเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่ยักษ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและที่สำคัญถ้าอยากได้ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตกึ่งมือ Go and Stop นะครับผมแล้วก็น้ำมันน้ำยาขจัดคราบนะครับสามารถทักเฟซพี่ส่วนตัวพี่ยักษ์ได้เลยนะครับที่ Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลานะครับผมเดี๋ยวพี่ยักษ์จะตอบแล้วก็จัดส่งให้เองกับมือเลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมแอดไปเล่นเกมด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ที่สำคัญเลยไปละ เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย